มาค่ะ มาพบกับ NISSAN TEANA สองจุดห้า XV นะคะ รถใหญ่ ๆ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบหก นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายนอกกันเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วก็มาดูนี่เลยจ้า ยางปีใหม่นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ภายในของคันนี้กันนะคะ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคะ ไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ คันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่พักแขนนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ ภายด้านหลังกว้างมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีม่านหลังด้วยนะลูกค้า ตัวนี้มีม่านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดแล้วนะคะ ตัวนี้นะ สีขาวมุกคันนี้สวยๆ ไซส์ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังห้องเก็บสัมภาระเลยนะจ๊ะ กว้างและใหญ่มากเลยนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะคะ คันนี้นะคะ รถเดิมนะคะ ไมล์หลักหมื่น ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะคะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท ศูนย์ เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ได้เลยค่ะ